สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ TOYOTA เวลอส นะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า เจ้า Veloz นะครับ มี จุดวัดน้ำมันเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ บางท่านก็อาจจะทราบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้เพื่อนๆชม อขอซูมลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ก้านทางขวามือของเรานะครับ ที่เป็น จุดตำแหน่ง เดี๋ยวผมขอล้วงลงไปนะครับ อ่านี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นก้านวัดน้ำมันเกียร์นะครับ ตรงตำแหน่งนี้ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ วันนี้เลยถือโอกาสถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน พอดีผมถ่ายมือเดียวนะครับ อ่าเห็นไหมครับ โอเค เห็นไหมครับ นี่คือก้านวัดน้ำมันเกียร์นะครับ ครับ เมื่อเรานำก้านวัดน้ำมันเกียร์นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ให้ทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะ สวมกลับลงตำแหน่งเดิม โดยส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าการมี จุดนะครับ วัดน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ หรือว่าเกียร์ ซี วี ที นะครับสำหรับ TOYOTA เวลอส ตำแหน่งนี้ผมมองว่าเพื่อนๆต้องระวังนะครับ เวลาเรา เราดึงดึงก้านวัดตัวนี้ขึ้นมานะครับ หรือไม่เวลาเราใช้ไประยะเวลาหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองนึกดูนะครับ แรงดันในในห้องเกียร์เนี่ยมันจะมีนึกออกไหมครับ ทีเนี้ย ผมเคยอ่านเจอในกลุ่มนะครับ เพื่อนๆอาจจะอีก อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่มีลักษณะของ ไม้ก้านวัดแบบนี้นะครับ คือสั้นๆแบบนี้ เมื่อเราใช้ไปเนี่ย ตัวยางเนี่ยมันอาจจะเสื่อมนะครับ อาจจะแข็ง แล้วแรงดันมันดันออกมานะครับ พอดันออกมาบางครั้งเวลาเรา เราล้างรถนะครับ หรือว่านำรถไปล้างตามคาแคร์แบบนี้ครับ หรือว่า ขับรถลุยน้ำนะครับ ผมมองว่ามัน ทำให้น้ำเข้าเกียร์ได้นะครับ จุดนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับ ต้องระมัดระวังค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะผมดูระยะนะครับ ผมดูระยะจาก จากพื้นเนี่ย ผมตีไว้ประมาณ สามสิบ เซนบวกลบนะครับ ไม่ไม่ไม่น่าจะเกิน ประมาณ สามสิบ เซนบวกไปสักประมาณ สิบ เซนไม่เกินนะครับ ผมว่า สามสิบถึงสี่สิบ เซนเท่านั้นเองนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยว ขอซูมหน่อยหนึ่งนะครับ พอดีถ่ายถ่ายมือเดียวนะครับ อ่านี่คือจุดที่เราจะใส่กลับลงไปนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ อ่านี่คือจุดที่เราจะ ใส่ก้านวัดน้ำมันเกียร์นะครับ เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดสักหน่อยหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าดึงก้านวัดขึ้นมา มันมีคราบน้ำมันเกียร์หยดหน่อยหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ทำความสะอาดนะครับ ใช้กระดาษเช็ดทำความสะอาดแล้วก็สวมกลับไป เพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับ จุดนี้ผมมองว่า ไม่ว่าจะเป็นการที่เราดึงขึ้นมาเองนะครับ หรือว่า เวลาเข้าศูนย์นะครับ service ต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะ เกี่ยวกับการตรวจเช็คน้ำมันเกียร์นะครับ เราต้องคอยดู เพราะว่า เกิดเราสวมลงไปไม่สุดนะครับ หรือว่าใช้ใช้ไปเนี่ย เกิดแรงดันมันดึง ดึงจุกก้านวัดนี้ขึ้นมายุ่งเลยนะครับ เจอน้ำเข้าเข้าไปเนี่ยเกียร์เสียหายนะครับ โอเค ติดแล้วลงไปสุดแล้วแน่นอนนะครับอ่า นะครับ จุดนี้เป็นตำแหน่งของ ไม้ก้านวัดน้ำมันเกียร์ TOYOTA เวลอส ของเรานะครับ ผมมองว่าไม่จำเป็นอย่าลุยน้ำนะครับ ตำแหน่ง ของ จุดวัดน้ำมันเกียร์เนี่ยค่อนข้างต่ำ แล้วก็รู จุดหายใจนะครับของเกียร์ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ก็สูงขึ้นมาสัก จากตำแหน่งของจุดไม้วัดนะครับ ก็อีกประมาณสัก สามสิบ เซนน่าจะได้ นะครับ